อันนี้มีลูกค้าส่งโช้ค Ohlins มา service นะครับ อาการรั่วซึมนะครับ ก็ต้องซ่อมเปลี่ยนชุดซ่อมใหม่ อันนี้เป็นโช้คประมาณยุค เก้าสิบ นะ เก้าสิบ ก็จะดู วินเทจวินเทจหน่อยนะครับ body ก็ยังเป็นเป็นเป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กชุบ พอยุคใหม่ๆปุ๊บ body เขาจะเป็นอลูมิเนียมละ นะครับ อันนี้เป็นเหล็ก กระบอกนี้เป็นอลู นะครับ เยิ้มย้อยมาเลยนะครับ ตรวจสอบ ก่อนส่งมานะครับ แกนต้องไม่เป็นรอยนะครับ แกนเป็นรอยไม่ต้องส่งมานะครับ ซ่อมไม่ได้นะครับ ต้องเปลี่ยนแกนอย่างเดียว แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนแกนค่อนข้างจะสูง ไม่ค่อยคุ้มนะครับ ไม่ค่อยคุ้ม เปลี่ยนแกนอื่น ก็ ไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้ยาวนานแค่ไหน ถ้าไม่ใช่แกนแท้ นะครับ แกนแท้ ไม่มีจำหน่าย ข้างนอกนะครับ ไม่มีจำหน่ายข้างนอก ร้านไหนบอกแกนแท้โรงงานแปลว่าเขาไม่ได้จริงใจกับคุณนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่มีแกนแท้ โรงงานไม่ขายแกนแท้ให้กับร้านนอก นะครับ แล้วก็ราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับ ก็อาจจะทำให้ไม่ค่อยคุ้มในการที่เราจะซ่อมเปลี่ยนแกน นะครับ มีร้านที่ เปลี่ยนแกนแท้ได้นะครับ มีอยู่ที่เดียวนะครับ ทั้งประเทศไทย เดอะช็อปนะครับ ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเดอะช็อปนะครับ เล่าให้ฟังเฉยๆ ไปครับ ลงมือถอดล้างทำความสะอาดแล้วก็ ซ่อมกัน ความประทับใจแรกนะครับ ของโช้คที่ ถอดสปริงออกมาถึง ไม่มีน้ำมันเลยจ้า แห้ง แห้งกิ๊บ <laughs> นี่คือโช้คที่รั่วนะครับ รั่วจนมันหมดเลยนะครับ ไม่มีความหนืด ไม่มีอะไร คือไม่มีน้ำมันข้างในเหลืออยู่ ภายกระบอก ข้างในกระบอกนี่คือว่างเปล่านะครับ แก๊สนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ถ้าโช้คที่เป็นโช้คแก๊สเนี่ย เวลากดไปถึงมันก็จะยืดขึ้นมาเองได้ อันนี้กดลงไปถึงก็ค้างอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ นี่ก็เป็นโช้คที่ชำรุดนะครับ เดี๋ยวเราจะล้าง ล้างใหม่นะครับ ดูว่าเราจะทำออกมาได้แจ่มแค่ไหนไปครับ เดี๋ยวเราไป รื้อดูภายในกัน นี่คือโช้คที่เราถอดออกมาแล้วนะ น้ำมันข้างในก็ ไม่มีเลยนะฮะ โบเบ๋ เหลืออยู่โคนโคนกี้โคลนข้างในนะฮะ มองไม่ค่อยเห็น เนี่ย ก็ประมาณนี้แหละนะ สภาพซีลก็ น่าจะหมดสภาพแล้ว เดี๋ยวก็เปลี่ยนใหม่นะครับ อันนี้เป็นแหวนลูกสูบโช้คนะครับ ก็ ยัง พอได้นะ พอได้ ไม่ถึงขั้นว่า สึกนะครับ ผนังอะไรพวกนี้ก็ยังยังโอเคอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ ทำเสร็จแล้วนะฮะ รอ ทำการบรรจุแก๊สนะครับ นะฮะนี่คือโช้ค นี่คือโช้คที่ที่ไม่มีแก๊สนะครับ ไม่มีแก๊สมันก็จะจมอย่างเงี้ย ถ้าโช้คที่มีแก๊สเนี่ยมันก็จะ กดลงไปปุ๊บมันก็จะยืดคืนกลับมาเองนะฮะด้วยแรงดันของแก๊ส High Pressure นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันฮะเป็นโช้คที่ ทำงานด้วย แรงดันนะฮะ กดปุ๊บมันก็จะเด้งคืนกลับมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นมือปรับ มือปรับ preload เป็นไฮดรอลิกนะครับ ตำแหน่งน็อตต่างๆบนโช้ค ห้ามหมุนเล่นนะครับ เว้นเว้นแต่การปรับ เว้นแต่การปรับ rebound และการปรับ preload ไฮดรอลิกนะครับ น็อตตัวอื่นห้ามหมุนเล่นนะครับ ห้ามหมุนเล่นตัวนี้ ตัวนี้ก็ ไม่มีที่ให้หมุนเล่นก็ก็โชคดี ปลอดภัย <laughs> สำหรับสำหรับสายสายซนทั้งหลายนะฮะ อันนี้เราจะทำการบรรจุแก๊ส high pressure นะฮะ เดี๋ยวเตรียมส่งมอบเจ้าของละ นี่เราก็ทำการประกอบ เข้าไปเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ทำการ เติมแก๊สแรงดันนะครับ เห็นจะเห็นได้ว่าโช้คโช้คมันมันเด้งมันเด้งขึ้นมาเองนะฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะพอโช้คที่มีแรงดันมันก็จะเด้งขึ้นมาเอง นี่คือโช้คแก๊สนะครับ อันนี้เราก็ทำการซ่อมนะครับ Ohlins ในยุค เก้าสิบ ให้กลับมาเป็น Ohlins อีกครั้งหนึ่งในปี ปีอะไร สองพันยี่สิบเอ็ด ทำงานด้วยเครื่องมือของ Ohlins นะครับ ตามมาตรฐานนะครับ เดี๋ยวเราทำการประกอบ สปริงนะฮะ แล้วไปล้างทำความสะอาดแล้วก็พร้อมที่จะแพ็ค ส่ง เจ้าของแล้วนะครับ ได้ใช้แล้วนะครับ สนใจก็ ส่งมา service ได้นะครับ ตามรอบปีนะครับ โช้ค Ohlins service ทุกๆ สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโลนะครับ ถ้าเป็นรถสนามก็ทุก สิบ ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าโช้ครถสนามนี่จะทำงานรุนแรงนะฮะทำงานเต็มพิกัดเลย เข้าโค้งออกโค้งนะฮะเบรกลึก ยิ่งพวกรถ Enduro นี่ ลงนี่จมลึกสุดเลยนะฮะแล้วก็คืนตัว รถพวกนี้ไม่ได้ออกแบบมาให้ไปจำนะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับอย่านึกว่า Ohlins ทำได้ทุกอย่าง ต้องดูระยะยุบและดูประเภทของรถประเภทการใช้งานนะครับ จำแรงๆแตกได้นะครับต่อให้ใหม่แกะกล่องจากโรงงานมา ถ้าคุณใช้โช้คผิดประเภท ผิดลักษณะการใช้งานจำแรงๆแตกได้นะครับ ล้างทำความสะอาดนะครับ คราบน้ำมัน นะครับ ตัวนี้ตัวนี้แกนโช้คนี่ ต้องคอยดูแลนะครับคอยดูแลถ้าเกิดว่าคุณปล่อยปละละเลยคุณใช้แล้วคุณไม่ล้างแกนตัวนี้ถ้าเป็นตามดนะครับถ้าเป็นตามดบริเวณที่เคลื่อนตัวผ่านนะครับ บริเวณที่ยุบตัวนะครับก็จะกลายเป็นโช้คที่ชำรุดนะครับ ก็ประกอบเรียบร้อยนะครับทำความสะอาดเรียบร้อย นะครับ ตัวนี้ก็ พร้อมที่จะจะส่งกลับไปหาเจ้าของรถแล้วนะครับ ได้ใช้ในฤดูหนาวนี้แน่นอนนะครับ ตัวนี้ การปรับ preload มันจะ มันจะไม่ค่อยเหมือนกับเอ่อเป็น strut ปรับเกลียวนะ คือมันจะเป็นล็อกเวลาไขก็จะไข ใช้ประแจฮุกไขบริเวณนี้ฮะ ให้มันรัดสปริงลงมานะครับปรับตามค่าน้ำหนักนะครับ <coughs> สนใจก็ ส่งมาซ่อมได้นะครับส่งมาซ่อมได้ ยุคยุคเก่าหน่อยนะอาจจะต้องหาอะไหล่นิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าโช้คยุคใหม่ๆก็มีอะไหล่เลยนะครับมีอะไหล่เลยสามารถที่จะซ่อมบำรุงได้นะครับ Banna Garage นะครับ อยู่ รังสิตของสี่นะครับ service โช้ค Ohlins ให้กลับมาเป็นโช้ค Ohlins อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ